คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย OverTopup ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม เอฟ ซี Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม เกม FC ยี่สิบสี่ ที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ ผมอัดมาจากจอ MSI MAG สามสี่ห้า ซี คิว อาร์ จอคุณภาพสูงที่มาด้วยจอโค้ง ultrawide สามสิบสี่ นิ้ว วี เอ Refresh Rate หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ หนึ่ง millisecond ตอบสนองการเล่นเกมอย่างรวดเร็ว และด้วยความเป็นจอ ultrawide ทุกคนจะเห็นสนามบอลกว้างขึ้นและยาวขึ้น มากับความโค้งระดับ หนึ่งพัน อาร์ ที่โอบล้อมสายตาได้ดี แม้จะเป็นจอยาว ultrawide ก็ยังนั่งดูได้แบบสบายตา และด้วยเทคโนโลยี Wide Color Gamut ให้สีสันที่สมจริง ทุกการเล่นของทุกคนจะทำให้เราอินไปกับตัวเกม หากสนใจสินค้าจาก เอ็ม เอส ไอ รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC ยี่สิบสี่ กลับมาอยู่กับตำนานลิเวอร์พูล part ที่ หก แล้วนะครับผมและก่อนที่จะไปรับชมไม่อย่าลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์แล้วกันนะครับและขอคนหนึ่ง Subscribe ครับพาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับและคนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับผมด้านล่างครับ Super Thanks นะครับผมหรือปุ่มสมัครเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทนะครับผมยังไงก็ช่วยสนับสนุนนะครับผมในการเอ่อเอามาจ่ายค่าไฟนะครับผมหรือค่าต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวเรานะครับผมมาดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่ปฏิทินเลยครับว่าวันนี้เราจะต้องเจอกับทีมอะไรกันบ้างนะครับผมเกมแรกนะครับผมเราอยู่กันในศึกแดงเดือดนะครับผมจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแล้วก็เกมต่อไปจะเจอกับวัตฟอร์ดนะครับแล้วก็จะจบด้วยเกมเจอกับอาร์เซนอลนะครับวันนี้ฮะสามทีมครับผมบอกเลยว่าเจอสองทีมที่หนักหนาสาหัสแน่นอนนะครับคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ตารางคะแนนด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลครับมีสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับผมที่สองอาร์เซนอลมีสามสิบห้าครับที่สามแมนยูมีสามสิบสี่ครับที่สี่สเปอร์มีสามสิบสองแล้วก็แมนซิตี้มีสามสิบแต้มนะครับคุณผู้ชมก็คะแนนก็ยังไม่ห่างกันมากนะครับก่อนเกมในวันนี้นะครับผมทางด้านของแมนยูมาในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับผมกองหน้าเป็นโอเล่กุนน่าโซชาครับผมปีกขวาอันโทนี่ปีกซ้ายเป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับกองกลางมีเซอร์บอบบี้ชาลตันรอยคีนแล้วก็พอลสโกนะครับผมกองหลังเฟอร์ดินานด์จับคู่กับวิดิกครับแบ็คขวาวานบิทแบ็คซ้ายมาเลเซียและโกเป็นปีเตอร์ชไมเคิลครับโอ้โหเชี่ยโหดชิบหายเลยครับผมแต่ห้าเกมล่าสุดนะฟอร์มไม่ค่อยดีชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับผม Tactical Vision มาในแบบ Wing Play นะครับผมแล้วก็ไม่มี Key Defense กับ Key Attack นะครับนักเตะของเราก็ผมแน่นอนนะชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมรบกวนนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับเอาละแดงเดือดในวันนี้นี่บอกเลยว่าเราต้องใส่สุดกำลังครับผมเพราะฝั่งตรงข้ามนี่เอาตำนานลงมาอย่างโหดทั้งนั้นเลยครับผม เอาครับไปลุย รีเซ่จนนี้ไงต่อฮะต้องมาก่อนที่เจอหลาดครับ ค่อยๆเล่นกันไปครับผมบอลมาต่อจนนี้บานบานพลิกมาสวยครับแล้วจ่ายมาต่อบอลมาถึงเฟอร์โดตอเรสครับและตอเรสจังหวะนี้เอาไงครับซัดโจเลยลูกที่โอ้โหไม่ตรงกรอบครับเฮียเอ๋ย
United still find themselves level at the moment.
แล้วบอลนี้มาเชโน่ตัดได้ครับ
Have to go to the keeper.
แล้วบอลแทงมาต่อนี้เซอร์เฟอร์โด
What a great stop that was.
ตอเรสครับ ตอเรสจังหวะนี้เอาไงฮะตอเรสมาแล้วจังหวะนี้ก็จะแทงขึ้นมาข้างบนต่อบางโมยิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหหนึ่งศูนย์นะผมจากบางโม มาแล้วครับผมจังหวะนี้ โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม
Well, here's the replay.
ตอเลสครับผมเหมือนจะจ่ายสั้นไปแล้วแต่ว่าบางโมก็ยังมาตัดได้แล้วก็ยิงซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผม
Watch how he goes past to it in such good timing.
โอ้โห
What a goal.
คมกริบคมกริบนะสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่าครับ มาที่ด้านของโรนัลโดจังหวะนี้จะเข้ายังไม่ได้ครับผมบอลมาต่อที่อันโทนี่ อันโทนี่จังหวะนี้คืนมาต่อที่เซอร์บ๊อบบี้ชาตัน และเซอร์บ๊อบบี้จังหวะนี้ตบมาต่อแล้วเอ้าชิปหายอะ What the fuck ไอ้เฮียเอ๋ยโดนเอาคืนอย่างรวดเร็วครับผมจากโอเล่กุนนาโซชา
And this match is level again.
โอ้นี่ฮะจังหวะนี้ครับเราจะเข้าเข้าไม่สุดนะไม่กล้าเข้ากลัวฟาวล์เขาแล้วตบมาต่อแบบนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ
Just have to get tight.
อันโทนี่จังหวะนี้เอาไงฮะมาต่อบอลมาที่เซอร์บอบบี้ชาตันและยิงจังหวะนี้ก็ยังติดครับและบอลมาที่วานบิท มาถือด้านของอันโทนี่คืนมาต่อที่วานบิทครับมาที่ด้านของรอยคินและรอยคินมาต่อที่เซอร์บอบบี้ชาตันชิปหายครับผมสองหนึ่ง ไอ้เหี้ย
Well, let's take another look, and it's a
โอ้โห งานเข้าแล้วครับผมเปิดช่องจ่ายง่ายๆแบบนี้ให้เขาก็เรียบร้อยเลยครับ แล้วบอลจากนี้มาที่นั่นของชาเบียลอนโซ่ฮะโอ้โหพลิกแบบนี้ไม่ฟาวครับ บอลนี้ตัดได้ครับผมไป และมาตอนนี้บอลมาที่เจอหลาดครับเอาแล้วผมแล้วเจอหลาดมาแล้วจังหวะนี้ก่อนจะซัดขวาลูกนี้ไปก็เรียบร้อยผมว่าสองสองครับ เอาเลยครับผมยังไม่ยอมง่ายๆครับผมจังหวะนี้ โอ้โหนี่ครับบอลจังหวะนี้ผมเจอหลาดตัดมาได้แล้วก็มาเองครับเจอหลาดบอกกูมาเองแล้วก็
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
ซัดขวาลูกนี้ก็ เรียบร้อยเลยครับผมคม กริบ นี่ฮะซัดเปี้ยงเดียวเท่านั้นครับ มาเซียแทงมาต่อจากนี้ได้อยู่ครับ อ่าแล้วบอลมาต่อนี้ตอเลส ตอเลสดึงมาก่อนแล้วไปแล้วผมบอลจากนี้มาที่ชาเบียลอนโซ และอลอนโซจากนี้ดึงก่อนเลยครับก่อนจะตบมาต่อบอลมาที่นายจอห์นบันจอห์นบันไหลมาต่อได้แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยแล้วผมโอ้โหเจอหลาดฮะสามสองครับผม โอ้โหเจอหลาดคนเดียวสองลูกครับกัปตันเรา
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through.
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ครับผมดู ครับ ตก มาต่อที่บาน
The vision to set up the chance is outstanding, and the movement is good.
บานมาต่อให้ที่เจอหลาดแล้วอยู่นี่ยิงก็โอ้โหโล่งๆเลยครับ ผมสวยงามโคนาเต้มองแล้วจังหวะนี้แล้วยกมาครับจะให้ตอเลสวิ่ง และตอเลสวิ่งไม่ทันครับผมจังหวะนี้
Played in rather well.
แต่เจอหลาดมงขึ้นมาได้ครับและบอลมาต่ออยู่ที่ได้อยู่ครับบอลมาต่อที่ซีวิจีและเรามาต่ออยู่ที่บอลมาที่บางโมบางโมมาต่อแล้วเข้าซ้ายลูกนี้ก็ปั่นเรียบร้อยแล้วผมสี่สองครับ โอ้โหบางโมก็สองลูกเหมือนกันครับผม นี่ครับบอลเจ้านี้เจอหลาดแทงมาบางโมครับ แล้วบางโมอย่างนี้พลิกเข้าซ้ายแล้วก็
Under pressure.
ปั่นลูกนี้โอ้โหคมกริบ มาถึงรอยคินโซชา
Play for in that
และมาต่อนี้คริสเตียโนโรนัลโดและมาที่ด้านโซชายิงไกลโอ้โหอาริโซเซฟได้ครับ บอลมาถึงด้านของบางโม บางโมไหลมาก่อนนะจอนี้ได้อยู่ครับบอลมาที่หน้าของเฟอร์โนตอเรสครับและตอเรสจอนี้เห็นช่องเห็นช่องแล้วไปแล้วผมจอนี้ตอเรส และตบมาต่อยเพื่อนบอลมาที่จอห์นบานปั่นกันเรียบร้อยเลยครับผมห้าสอง โอ้โหสู้ไม่ไหวแล้วสินะแมนยู นี่ครับผมบอลเจ้านี้ตอนเล็กครับ
Well, here it is again, and the
ผมพาวิ่งขึ้นมาก่อนจะตบมาต่อที่จอห์นบานเจ้านี้แล้วก็
so hard to defend against.
ปั่นซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับผมคมกริบ
Decides to go.
ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวครับผมเอาทางด้านของโซชาออกส่งคันโตน่าเข้ามาครับ
Well, Derek, everything to play should be really tense.
บอลมาที่วัน บิสก้าเจ้านี้เข้าได้
It should be dramatic.
สวยครับแล้วบอลมาต่อที่ตอเลสอ่าแล้วแล้วตอเลส sprint มาด้วยความเร็วอีกแล้วครับผมจังหวะนี้วิดิตตามไม่ทันหรอกจังหวะนี้วิดิตตามไม่ทันหรอกแล้วปั่นลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหหกสอง โอ้สู้ไม่ไหวครับผม แมนยูสู้ไม่ไหว นี่ครับผมว่า จังหวะนี้ฮะ
Well, he wasn't going to waste this chance.
วีเดจะวิ่ง ตามตอเลสบ
one v one
อกแล้วว่าไม่ทันอยู่แล้วครับผม
away with great confidence.
โอ้แล้วปั่นลูกนี้ก็สวยงามจริงฮะ และฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวผมเอารูนี่เข้ามาแทนอาทูนี่ครับ แล้วบอลมาที่โมซาร่าครับและบางโมเจ้านี้ไปแล้วผมบางโม เห็นตอเลสครับผมเจ้านี้และตอเลสดึงมาก่อนนะเจ้านี้วิดิตวิดิตโอ้โหวิ่งชนกับเฟยนานวิ่งชนกันเองวิ่งชนกันเองแล้วตอเลสมาแล้วก็ยิงลูกนี้ก็โอ้โหชไมเคิลเซฟได้ครับ บอลมาที่หน้าของจอห์นบาน จอห์นบานเจ้านี้แทงมาต่อบอลมาที่ตอเลสครับและขึ้นมาต่อเจ้านี้ครับบอลมาที่ทางด้านของริเซ่ริเซ่ตกมาต่อนี้ได้อยู่กันแล้วมาต่อนี้โอ้ตอเลสตอเลสหลุดมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็ตู้ไปเลยชนเสาโอ้โหสโกมาถึงหน้าของรอยคีน รอยคีนลงมาต่อถึงโรโดมาที่สโกมาถึงคันโตน่าเจ้านี้คันโตน่าลองยิงดูโอ้โหโดนจนได้ไอ้เหี้ยหกสามครับ เชียคมจัดเลยดีนะลงมาช้าคันโตน่า
They haven't been at their best.
โอ้นี่ฮะดูภาพช้าอีกทีครับผมบอลเจ้านี้ครับ
He knew exactly what he wanted to do there.
คันโตน่า ครับปั่นจากนอกกรอบเขตโทษครับ
He's just passed it into the corner.
โอ้เหี้ยคม จัดเลย
That's a nice goal.
และก็หมดเวลาครับผม ลิเวอร์พูลชนะแมนยูไปด้วยสกอร์หกประตูต่อสามครับ
Well, we wondered who would
โอ้ดีนะ เรายิงนำได้เยอะครับไม่งั้นซวยครับผมจังหวะนี้
best defence, and we got our answer. What a brilliant attacking display that was.
มาดูสถิติของเกมนี้นะครับผมลิเวอร์พูลครองบอลอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง สิบสอง ครั้งได้มาถึง หก ลูกนะครับผม tackle สี่สิบ ครั้งชนะไป สิบสี่ ครั้งครับเลี้ยงบอลสำเร็จอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงแม่นยำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเกมถัดไปครับผมอยู่กันในศึกคาราบาวครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับผมจะเจอกับวัตฟอร์ดครับมาดูกันดีกว่าครับว่า แปด ทีมสุดท้ายที่เหลือมีทีมอะไรกันบ้างนะครับผมนี่ครับคุณผู้ชมเกมแรกครับอาร์เซนอลก็จัดการไปแล้วเรียบร้อยนะครับชนะฟูลแลมไปด้วยสกอร์ ห้าสี่ นะครับผมในจุดโทษนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลจะเจอกับวัตฟอร์ดครับนิวคาสเซิลจะเจอกับแมนยูและเชลซีจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคุณผู้ชมไป เดี๋ยวเราต้องไปลุยกับวัตฟอร์ดก่อนเลยนะครับ Pre-Match Report นะครับผมทางด้านของวัตฟอร์ดมาในแผน สี่ สาม สาม Holding ครับกองหน้าเป็นฮาร์ลี่นะครับผมปีกขวาอินสปีกซ้ายเป็นมาติอุสครับกองกลางเมียบาชิรูคายัมเบ้และก็ลูซ่านะครับผมกองหลังเนี่ยซาราต้าจับคู่กับพอร์เทอุสครับแบ็คขวาเอ็นเกเกียแบ็คซ้ายเป็นเลวิสและโกเป็นบัชแมนนะครับผมห้าเกมล่าสุดนี้ชนะไปถึงสี่เลยนะครับผมโหฟอร์มดีจัดครับ Tactical Vision มาในแบบ Counter Attack นะครับผมรับต่ำและรอสวนนะครับ Key Defense จะเป็นพอร์เทอุสครับ Key Attack ก็จะเป็นเฮลลี่นะครับผมเอาละครับนักเตะในวันนี้ครับผมผมจะใช้ตัวสำรองลงนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปเลยดีกว่านะครับผมชุดสำรองครับ เอาละครับผมฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
Heading for a showdown.
นะครับผมเราอยู่กันที่แอน
Two teams who thrive on pressure and performing on the big occasion.
ฟิลด์นะครับ
Now they get their wish.
ไปครับผมเตรียมตัวลุย
Fans the world over are fully focused on this atmospheric stadium.
ไปครับ let's go มาเน่ จังหวะนี้เอาไงครับมาเน่จังหวะนี้
Commentary partner here on the gantry is the former Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
รอหน้าของเอียนรัตวิ่ง เอียนรัตจังหวะนี้ แทงมาแล้วแล้วเอียนรัต หลุดเอียนรัตหลุดจังหวะนี้แล้วก็ทักทายไปหน่อยก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นาทีที่สองเท่านั้นเองครับผมเอียนรัตก็แผงลิสแล้วครับ หนึ่งศูนย์ครับ
Here's the replay.
โอ้โหนี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมเอียนรัตบอกสบายๆจังหวะนี้แล้วก็
Just a change of pace.
ซัดเปี้ยงขวาไปโอ้โหสวยงามเลยครับ
Any better. Struck with such venom. Great goal.
เอาละครับบอลมาที่แม็กอาริสเตอร์
Promising looking attack, but comes to nothing in the end.
ครับ
What was the chance they could get caught out on the break here?
แม็กอาริส เตอร์จังหวะนี้ไง ต่อครับไหลลงมา ก่อนครับบอลมาแล้วจังหวะนี้มาเน่และมาถึงจังหวะนี้มาที่เอียนรัช เอียนรัชจังหวะนี้จะจัดการลูกที่สองได้หรือเปล่าก็โอ้โห
Hand on the ball.
ยังไม่ได้ครับ แม็กมันมันมงมา มาไม่ได้ครับ แต่บอลมาตอนนี้แม็กอาริสเตอร์แม็กมันมันและมาต่อจากนี้ได้อยู่ครับแล้วก็ยิงไปเลยแล้วกันมาเน่โอ้โหติดครับ
Away, crucially.
อ่าแล้วบอลจากนี้แม็กมานามานจะเป็นคนเปิด มาและมีตัวโขกมาจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหโกเมส
And there's the delivery. Is there a way back for the opposition now?
โอ้โหโกเมสมงโคตรดีครับ โอ้โหนี่ครับบอลจังหวะนี้ครับ
Well, here's another look at it.
ผม
Certainly delivery into the box
แม็กมานามานครับเปิดมาแล้วก็โกเมสวิ่งมาจากไหนไม่รู้กระโดดมาโขกลูกนี้
Certainly not much
โอ้โหเข้าเสาไกลสวยงามเลยครับ นี่ฮะโอ้โหกระโดดมงโคตรดีครับ บอลมาเทียได้ของมาเน่ มาเน่ตบมาก่อนนะจังหวะนี้ได้อยู่ครับและบอลมาต่อมาที่รัชอิรัชแทงมาต่อจากนี้แบ็คอลิส
Andrew Robertson. No panic, just passing.
เตอร์ แล้วค่อยๆไปครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวก็หาช่องได้แม็กน้ำมันมาต่อนี้ได้อยู่ครับและขึ้นมาต่อจากนี้แล้วก็เปิดเข้ามาและโขกลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับผมบัชแมนเซฟ เอียนรัชจังหวะนี้ลงมาก่อนเลยครับผมแล้วก็คืนมาจังหวะนี้ได้ไหมไม่ได้ครับผม แต่วิยังตัดได้อ่าแม็กลิสเตอร์แม็กลิสเตอร์คืนไปเพื่อนแล้วก็ยิงไปเลยโอ้โหไม่เข้ากรอบแม็กมันมัน และบอลมาต่อนี้บอลมาที่บาชแมน บาชแมนเจ้านี้เข้าสวยบอลมาที่อาคาทาร่าและแทงมาต่อเลยครับบอลมาที่เอียนรัชและเอียนรัชเจ้านี้เอาแล้วครับผมเอียนรัชมาแล้วเจ้านี้เอียนรัช หลบมาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหคมกริบครับผมสามศูนย์เอียนรัช โอ้โหสวยงามจริงครับ
Well, let's see this again.
โอ้นี่ครับบอลจนนี้ครับผมเอียน
This is counter-attacking football at its very best.
รัตฮะบอกว่าสบายๆขอยัดยึกมาทีนึงก็มีช่องแล้วยิงครับ
And there is John goal. He just goes for power and smashes it well.
และเอ็นจังหวะนี้เอาไงต่อครับบอลพาไปแล้วฮะ
It's looking promising.
และเปิดเข้ามาเลือกเปิดมาไกลๆแล้วมงย้อนมาจังหวะนี้ดูเด็ก
Oh, really good.
ไม่เซฟและโดนจังหวะนี้ต้องโดนจนได้ไอ้เหี้ย
Nice.
โดนมั่วโดนซั่วจริง
But
อะไรวะเนี่ย
the keeper should have done much, much better.
โอ้โหดูเด็ก
Well, here's the replay.
นี่ฮะเซฟเข้าทางหลายที
What a decent stop.
แล้วโดนจนได้
The goalkeeper has to do a lot better there.
ครับเฮีย เรียบร้อย
He's parried it out.
บอลมาที่สตีฟแม็กมันมัน แม็กกาเจ้านี้ไปแล้วผม และรอดูว่าจะมีใครวิ่งผ่ากลางมาไหมไม่มีก็ไปเลย
Liverpool in a position of menace.
ครับ แม็กมันมานบอกเดี๋ยวกูจัดให้ งามงามโอ้โหไม่เข้ากรอบ เจ้านี้มาต่อค่อยๆมาครับบอลมาที่มาเน่มาเน่จ่ายเข้ามาบนครับบอลมาต่อเจ้านี้โรเบร์ตสันเปิดข้ามมาและโอ้โหไม่มีใครครับ และบอลมาต่อนี้บอลมาที่ฟาบินโยฟาบิโยไหลมาต่อที่แต่โก้ปั่นซ้ายลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โห แล้วบอลที่บาชแมนก็ผมเปิดมา ฟาบิโยมงได้
A quick reminder,
บอลมาต่อเตียโก้ มาที่หน้าของแม็กมันมัน
from the F A
และแทงมาต่อที่เอียนรัตครับ
live on
และเอียนรัตจังหวะนี้รอเพื่อนละกันครับบอลมาที่หน้าของมาเน่มาเน่แทงขึ้นมาต่อครับบอลมาที่แม็กอลิสเตอร์แม็กอลิสเตอร์จังหวะนี้เอาไงฮะหลบล้มลงมาต่อจังหวะนี้ยิงลูกนี้ก็โอ้โหบาชแมนเซฟได้อีกครับ บอลมาที่ลอซ่าจังหวะนี้ตัดได้ครับสวยมาเน่ และตบมาต่อจังหวะนี้ครับบอลมาถึงทางด้านของแม็กอลิสเตอร์ครับและมาต่อนี้ฮะแม็กมันมันพลิกพลิกมาแล้วก็ยัดเสาแรกไปเลยก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห สี่หนึ่งครับผมสตีฟแม็กมันมาน โอ้โหสวยงามฮะ
Well, here it is again.
นี่ครับผมบอลจังหวะ นี้ครับผมดูฮะ
He hits this so sweetly, doesn't he?
แม็กมันมานบอกมีช่องนิดเดียวก็เอาครับผม
From a top-class player.
โอ้ซัดเข้าสามเหลี่ยมไปเลยครับ และเปลี่ยนตัวผมเอาเอียนรัชออกส่งไมเคิลโอเว่นเข้ามาครับ อินจังหวะนี้เอาไงต่อครับจังหวะนี้ตัดได้ครับบอลมาที่ไมเคิลเซอร์ มาต่อจังหวะนี้
Just fifteen minutes remaining.
ไมเคิลโอเว่นครับ ไมเคิลโอเว่นจังหวะนี้มี speed sprint ที่เร็วครับ
Who can he play it to?
และบอลมาต่อที่แม็กมันมันลงมาต่อนี้ได้อยู่ครับเตียโก้แล้วมาถึงจังหวะนี้ไมเคิลโอเว่นยิงไปเลยก็โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เชียโอเว่นคมจัด โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม
This is a wonderful strike.
ไมเคิลโอเว่นครับผมรับมาแล้วก็
He makes the perfect connection, and he has so much pace on it.
ซัดไปลูกนี้ครับโอ้โหโกบอกเอาไม่ อยู่จริง
It's a great goal.
อ่าแล้วผมแล้วเปลี่ยนตัวผมเอาวาตารุเอนโดครับเข้ามาแทนฟาบินโยครับ
To Stewart, Liverpool
แล้วบอลนี้ตัดได้ครับบอลมาที่ไมเคิลโอเว่น ครับ
Well, the result has never really been in doubt, has it?
โอเว่นบอก sprint มาแล้วผมจังหวะนี้
They've created so many chances.
ไมเคิลโอ เว่นบอกขอดึงแล้วก็ปั่นเรียบร้อยโอ้โหหกหนึ่งครับผมไมเคิลโอเว่นนะ
They can't stop him. No
โหจัดวัตฟอร์ดเอาไม่อยู่
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he?
นี่ครับผมบอลจังหวะนี้ วิ่งมาสบายๆ แล้วไมเคิลโอเว่น แล้วก็เข้าขวานนึงแล้ว
That's a really simple finish in the end.
ก็ปั่นไปเสาไกลครับโอ้โห แล้วบอลมาต่อถึงได้แฮร์รี่ แฮร์รี่คืนมาต่อครับแล้วบอลไหลมาจังหวะนี้ได้ไหมได้ไหมได้ก็แย่แล้วครับผมโดนอีกแล้วหกสอง
But will it be
เชี่ย
consolation at this stage of the Proceedings. They haven't been at the best.
โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมดูครับ เราจะเข้าเข้าไม่สุดครับผมบอลตอกมาแบบนี้หลุด
Well, here we can see it again. He's shown outstanding vision to find the perfect cutback, and then the finish is fairly.
เลยครับผมแล้วปั่นลูกนี้โคตร สวยครับ และก็หมดเวลาครับผ
And the referee ends this contest.
ม ลิเวอร์พูลชนะวัตฟอร์ดเป็นสกอร์ หกสอง ครับ
Liverpool are the side to progress.
โอ้โหมาสกอร์หกลูกอีกแล้วครับผมสองเกมติด
Well, what a good attacking display that was.
ครับ มาดูสถิติของเกมนี้ครับผมลิเวอร์พูลครองบอลอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสยิง สิบเจ็ด ครั้งได้มาถึง หก ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยสอง ครั้ง tackle สี่สิบเอ็ด ครั้งชนะ สิบหก ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงแม่นยำ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมและมาสรุปผลทางด้านคาราบาวครับนะครับผมตอนนี้อาร์เซนอลเข้ารอบไปต่อครับลิเวอร์พูลเข้ารอบนะครับแล้วก็แมนยูเข้ารอบแล้วก็จบด้วยแมนซีเข้ารอบนะครับผมโอ้โหต้องดูว่าสี่ทีมสุดท้ายเราจะเจอทีมอะไรนะครับผมทีมใหญ่อีกแล้วฮะมาปะทะกันเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมและเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมเราจะมาเจอกับอาร์เซนอลนะครับผมในศึกพรีเมียร์ลีกครับและเดี๋ยวเรามาดูสถิติส่วนตัวนักเตะสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมอัปเดตกันสักหน่อยครับว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกนี่ใครเป็นดาวซันโวครับเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ครับดาวซันโวครับเฟอร์นันโดตอเรสครับเล่นไป สิบสาม เกมซัดไป ยี่สิบห้า ประตูแล้วนะครับผมที่สองฮะคริสเตียโนโรนัลโดยิงไป สิบ ลูกครับที่สามฟาทองเก้นครับผมเก้าลูกครับที่สี่ซานโทมินเก้าลูกแล้วก็ที่ห้าเป็นเนเกโดครับแปดลูกครับผมโอ้โหแต่ที่เซอร์ไพรส์นี่คือยานฟาทองเก้นนี่มาไงครับเป็นแบ็คนะเอาจริงๆอ่ะยิงไปเก้าเลยนะโอ้ฟอร์มดีจัดครับแต่ตอเรสบอกเลยว่านำริ้วครับผมบอกเลยไปไกลครับจังหวะนี้ Pre-Match Report นะครับผมทางด้านอาร์เซนอลมาในแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับกองหน้าเป็นเชซุสครับผมปีกขวาซาก้าปีกซ้ายเป็นองรีครับกองกลางจอร์จินโยโทมัสปาเตมาตินโอเดกาดครับผมกองหลังแคมเบลจับคู่มาควินยอร์ครับแบ็คขวาไว้แบ็คซ้ายโคและโกเป็นแรมสเดลนะครับห้าเกมล่าสุดชนะรวดเลยนะครับผมสำหรับอาร์เซนอลครับฟอร์มดีต่อเนื่องครับ Tactical Vision มาในแบบ Gegenpressing เหมือนกับเราเลยนะครับผม Key Defense จะเป็นโค Key Attack ก็จะเป็นองรีกับโอเดกาดครับผมไม่ใช่เหมือนกับเราสิเราเล่นเป็นติกิตะกะนี่นะนะครับคุณผู้ชมและนักเตะของเราครับแน่นอนครับชุดใหญ่จะหนักจะเต็มตอนนี้ฟอร์มดีบวกกันทุกทีทุกคนนะครับผมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เอาละ ครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์
Two proud clubs with histories of achievement.
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ อย่าลืม Super Thanks ด้วยนะครับผม
It's going to be fascinating to see how this one goes.
นะฮะยังไงก็ช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ
Liverpool against Arsenal here at Anfield.
ผม ไปครับเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะไป ลงมาต่อบอลมาที่บุกโยซาก้า
Playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
ครับ และซาก้าเจ้านี้ฮะเอาไง ฮะดึงมาก่อนที
Hopefully, we get a really good game here.
หนึ่งบอลมาที่เชซุสและเลือกจริงเจ้านี้โอ้โหอาริซงเซฟไว้ได้ครับ มาเจด้านตอเลสครับตอเลสจะพลิกคืนมาก่อนครับแล้วก็ลงมาก่อนเจ้านี้ได้อยู่ครับแล้วไปครับผมลิเซ่ไหลมาต่อถึงเจอหลาดครับและเจอหลาดเจ้านี้หลุดเจอหลาดเจ้านี้หลุดแล้วก็ยิงไปเลยก็โอ้โหแรมสเดลเซฟได้ครับ
And the centerpiece of the attack today is Gabriel Jesus.
บอลมาที่มาเชลโน่ครับมาเจด้านเจอหลาดเจอหลาดมองแล้วว่าตอเลสไปทางไหนแล้วก็แทงมาต่อแล้วตอเลสวิ่งหลบมาต่อจากนี้ครับแล้วตอเลสมีความเร็วแล้วก็ลองยิงไปโอ้โหลูกนี้โดนเสียบครับโอ้โหไม่ได้ ซาก้าเจ้านี้มาถึงเจ้านี้ยังจะตัดยังไม่ได้ครับบอลไปที่ซาก้าอีกที บอกเลยว่าเกมนี้เกมยากครับผมและมาต่อถึงเชซุสและเชซุสจะนี้คืนมาครับบอลไปที่โอเดการ์ดยิงลูกนี้โอ้โหอาริซงกระโดดเซฟไปก่อนครับอ่าแล้วเราค่อยๆไปใหม่ฮะทางด้านของลิเวอร์พูล
Mo Salah.
เล่นกัน one two ฮะแบบนี้แล้วก็แทงมาต่อให้บางโมบางโมเร็วกว่าครับผมไป
No, did well to
มาแล้วผมจังหวะนี้บางโมบอกกูเร็วกว่ามึงเยอะกูเร็วกว่ามึงเยอะแล้วกูดึงมานิดนึงแล้วตบมาต่อที่ต่อเล่นจริงก็โอ้โหแรมเดลเซฟได้อีกแล้วครับ บางโมม้วนมาก่อนแล้วบอลมาต่อนี้บอลมาที่ตอเลนครับแล้วตบเข้ามาข้างบนข้างบนสวยแล้วมีใครไหมมีฮะบอลมาที่ชาบีอลอนโซยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โหหนึ่งศูนย์กว่าจะได้แต่ละโลกครับ วู้ มาแล้วชาบีอลอนโซ นี่ครับผมว่าจุดนี้ฮะตอนเล็กครับผมจ่ายมาและมาถึงจังหวะนี้เจอหลาดตบมาต่อให้ที่อลอนโซและยิงลูกนี้ก็โอ้โหคมๆเลยครับอองรีไหลมาต่อบอลมาที่เชซุสครับ เชซุสจังหวะนี้ม้วนมาแล้วบอลมาต่อจังหวะนี้ครับบอลไหลมาที่ด้านของจอร์จินโยและตบมาต่อจังหวะนี้โอ้โหเหี้ยอันตรายจัดเลย ตอเลสมาที่บางโมบางโมตบมาต่อบอลที่ตอเลสและคืนมาครับค่อยๆเล่นกันไปค่อยๆเล่นกันไปครับจังหวะนี้เล่นๆกันวันทูค่อยๆไปครับแล้วบอลมาต่อจังหวะนี้ได้อยู่ครับแล้วตบเข้ากลางมาบอลมาที่บาดยิงเรียบร้อยครับผมโอ้โห หาช่องจนได้เริ่มไหลครับผม สองศูนย์นะครับจากปีนิรการจอห์นบาน
Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space in the box,
โอ้โหนี่ครับ บอลจุดนี้ครับผม จ่ายกันไปจ่ายกันมา ฮะแล้วกลางโล่งพอดีแล้วจอห์นบานบอก
which then makes the finish look so much easier.
พร้อมอยู่ แล้วผมจังหวะนี้โอ้โหซัดคมกริบ
That's a good play from him.
ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวครับผมเอาเบิร์กแคมมาเข้ามาแทนเชซุสครับ
They have elected to
ต่อเลนลงมาจังหวะนี้บอลมาที่ซาร่า
And a friendly reminder
บาง โมจังหวะนี้จ่ายขึ้นมาต่อแล้วชาเบลโซครับมองอยู่แล้วก็ลงมาต่อฮะสวยครับบอลมาที่บางโมและบางโมจะลองปั่นดูแล้วกันลูกนี้ก็โอ้โหเข้าสวยๆเลยครับบางโมสามศูนย์เลยครับ โอ้บางโมเป็นของจริง
Well, let's take another look, because this is a special goal.
โอ้นี่ครับ บอลจังหวะนี้ครับผม ดูครับผมบางด้านของบาง
He's so far out when he strikes it.
โมครับ มีโอกาสก็ปั่นเลยครับแล้วบอลโค้งโอ้โหสวยงามมากครับ แล้วมาต่อนี้ได้อยู่เจอหลัดมาที่โมซาร่าบางโมจังหวะนี้มองครับผมบอลไหลมาต่อบอลมาที่เฟอร์โนตอเรสครับเกมนี้ตอเรสยังไม่ยิงอะตอเรสบอกขออนุญาตสักลูกได้ไหมอ่ะโอ้โหไม่ได้ครับ และฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวนะครับผมเอาในด้านของซาก้าออกครับส่งทางด้านของลุงเบิร์กเข้ามาครับผมโอ้โหตัวโหดผมแดง แล้วบอลมาที่เจอหลาดครับตัวนี้ไหลมาสวยครับผมบอลมาต่อตัวนี้สวยเลยแล้วบอลต่อเลสยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยแม่โอ้โหไม่เข้ากรอบตอเลสเกมนี้แม่งยิงไม่ดีจริง แล้วบอลนี้โอ้บางโมตัดได้สวยและมาต่อจากนี้ตอเลสและต้องจ่ายมาที่ด้านของจอห์นบานนะแล้วก็ปั่นเรียบร้อยเลยครับ สี่ศูนย์ด้วยผมจอห์นบาน โอ้ตอนเล่นเกมนี้จะเอาไม่ได้จริงเหรอวะ อ่าครับแล้วบอลมาตอนนี้มาที่เจอราร์ดเจอราร์ดแทงขึ้นมาแล้วก็ผมบอลมาสวยงามพลิกมาก่อนเลยครับ แล้วก็แทงมาต่อบอลไหลมาที่เจอราร์ดครับและเจอราร์ดเจอนี้ตบมาต่อแล้วอลอนโซยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห ห้าศูนย์ครับ โอ้โหเล่นไปเล่นมาเริ่มไหลครับผมแรกๆก็ยังแข็งอยู่เด้อ
Well, here's the replay.
โอ้โหนี่ครับบอลอยู่ที่
He's done really well to get his head up and pick somebody out with that cutback.
เจอราร์ดครับผม ตบมา ต่อให้ที่อลอนโซบอกสบายๆ
And the finish is brilliantly taken, just guided beyond the goalkeeper.
เลยครับผมจังหวะนี้ โอ้โห
What a good goal that is.
คมๆเลยอ ลอนโซ นี่ครับแรมเดลบอกไปไม่ทันอยู่แล้วครับ และก็หมดเวลาครับผม ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลเป็นสกอร์ ห้าศูนย์ ครับผมโอ้โหบอกเลยว่าสุด โหดนะ
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
โหดสุดโหดสุด
We saw good individual performances. We saw an attack.
มาดูสถิติของเกมนี้ครับผมลิเวอร์พูลครองบอลอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับมีโอกาสยิง สิบหก ครั้งได้ไปถึง ห้า ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยแปด ครั้งครับ tackle สี่สิบเก้า ครั้งชนะ สิบสาม ครั้งนะครับผมเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเหลือ สอง เกมในเดือนนี้เดี๋ยวผมจะขอ sim match ไปเลยนะครับผม ลิเวอร์พูลชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับผมโกเมสหนึ่งลูกแม็กอลิสเตอร์หนึ่งลูกนะครับผมและเกมสุดท้ายครับผมเจอกับนิวคาสเซิลนะเดี๋ยวเราจะ simulate match ไปเลยนะครับ โอ้โหแพ้ไอ้เหี้ยแพ้ไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เหลือเชื่อแพ้อีกแล้วโอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปนะครับผมสำหรับ part นี้ครับก็เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบนะก็อย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมยังไงก็ฝากช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับผมทั้ง Super Thanks ทั้งสมัครสมาชิกนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยละกันนะครับและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ